สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามา ติดตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมาสรุป เลขล่างกันนะครับ มาดูว่า ตัวเลขเรามาอย่างไรนะครับ งวดที่แล้วนะครับ มาที่สองหกนะครับเลขที่ออก สูตรล่างนี่ครับเราเพิ่งทำมาได้สิบเก้างวดนะครับปกติจะจะทำแต่สูตรบนนะครับ งวดที่แล้วตัวเด่นมาที่หกสองนะครับที่หกสองครับ งวดนี้ที่เราทำได้ก็ ตัวเลขสามสี่ห้าหกนะครับ ส่วนแต้มนะครับ แต้มเราก็จะมีแต้ม แต้มเด่นของเรานะครับ แต้มแปด นะครับ แล้วก็มาด้วย ครบสองตัวล่างนะครับ ครบสองตัวล่างนะครับ สูตรล่างนี้เรายังไม่มี ตัวปักหลักนะครับ เรายัง ยังหาสูตรไม่ได้นะครับยัง คิดทุกวันแต่ว่ามันไม่ ไม่ สำเร็จนะครับ ก็ทำได้ ถึงครบสองตัวล่างแล้วก็มาสรุปกันเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่ง แปด ดูว่า ก็อย่างที่เห็นนะครับเพราะว่า มันไม่กี่ตัวนะครับที่เราทำให้ดูนะครับ มันไม่กี่ตัวนะครับ มันจะมีเลขเบิ้ล ถ้าออกเบิ้ลก็คือเก้าเก้านะครับ เก้าเก้าตัวนี้นะครับ ก็สรุปให้เป็น ตัวเด่นไปนะครับตัวเด่นไปก็จะ ดูนะครับ แปดเก้าศูนย์นะครับ สามเลขสี่นะครับ สรุปก็จะเป็นนี่นะครับ หกเก้า เก้าหกนะครับ แล้วก็จะมี สามสามหก นะครับ แล้วก็จะมี สองหกนะครับ ตัวหกสองนี่จะเป็นตัวรองไปนะ โอเคนะครับ ตัวรองก็จะเป็น หก สอง แล้วก็ เจ็ดสาม เจ็ดสามแล้วก็ เก้าศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งเก้า แล้วก็สองสามก็เป็น แล้วก็จะมี เก้าเก้า นะครับเป็นเลข เบิ้ลนะครับ โอเคนะครับ ก็ ตัวเลข มีเข้ามีหลุดนะครับท่านก็ นำไปพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ ตามที่ทำมานะครับมันก็มีเข้ามีหลุดอยู่นะครับแต่ว่า งวดนี้เราทำได้ประมาณนี้ตัดออกมาแล้วนะครับ ตัวเลขมันก็ พอประมาณหลายตัวอยู่นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้ทุกตัว ท่านอาจจะชอบตัวไหนก็หยิบไปเป็นตัวตัวไปนะครับ อ่านะครับ หรือว่าท่านก็ มีหนักมีเบานะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพื่อจะ save save ต้นทุนของท่านนะครับ ก็ทุกอย่างก็ ทำให้ตามสูตรนะครับ สูตรว่ามานะครับ ตัวเลขนี้มาตามสูตรล้วนๆนะครับ เราจะได้ ไม่ได้แก้ไขใดๆนะครับ เพราะว่า บางงวดตัวเลขก็เยอะ บางงวดตัวเลขก็น้อยนะครับ ก็ สูตร พาไปนะ สูตรนำพามาถึงขนาดนี้นะครับ ก็ เข้ามาดูกันนะครับ ก็มาดูกันว่าจะมาให้เราไหมนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับ ถ้า งวดที่แล้ว งวดที่แล้วแต้มเราไม่มานะครับ แต่ก็ครบสองตัวบนเรามานะครับงวดที่แล้วนะครับ เราจะมาดูงวดนี้ว่า ตัวเลขมันจะมาทั้งแต้มทั้ง สูตรของเราไหมนะครับ การที่เรา ทำสูตรเพื่อให้ตัวเลขมันน้อยลง เราจะไม่อิงแต้มก็ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นตัวเลขมันก็จะครบอย่างนี้ เต็มเลยนะครับ เราจะตัด ก็เราก็หาวิธีการตัดโดยแต้มนี่แหละครับ หรือไม่ก็ตัวดับนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วมันก็มาที่ทั้งหกทั้งสองนะครับ มาที่หกสอง แต่ว่า พอแต้มเราไม่เข้านะครับ แต้มมัน แต้มแปดนะครับ แต่พอมา ครบสองตัวล่างมาทั้งสองทั้งหกนะครับ ก็มาที่สองหก ตัวนี้นะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดนี้หวังว่า แต้มมันจะเดินให้เรานะครับ ก็ รอชมรอติดตามกันครับ แต่งวดนี้เราก็ทำมาได้ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สรุปให้ประมาณนี้นะครับ ก็ ไว้ นำไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับ คลิปนี้ก็สรุป ให้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาติดตามให้นะครับ กดติดตามให้นะครับ เข้ามากดติดตาม รับชมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับ เฮงๆปังๆกันนะครับ ไว้เจอกันหลัง หลังหวยออกนะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ